พอแล้ว
เดี๋ยวเราเป็นพ่อค้าเต็มตัวแล้วเราก็จะพยายามทำคลิปเล่นๆมั่ง
เอานี่อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยพวกคุณคนเดียวเลยไม่เห็นมาถ่ายคลิปเล่นๆมั่งเลยพวกผมเลยไม่ได้เริ่มสักทีเนี่ย
ไป มึงว่างไหมล่ะ
อ้าวตายแล้ว
ฮะ
จังหวะนี้อย่าเพิ่งทำร้ายกัน
มึงว่างไหม
กระเป๋าเราขายกระเป๋ากันอยู่ไง
แม่งมันนัดให้ร้องให้มาร้องเพลงตั้งแต่2 เดือนที่แล้วจนถึงวันนี้แม่งยังไม่โทรมาหากูให้กูมาร้องเลย
อย่าเพิ่งแคะอย่าเผากัน
มึงใจเย็นๆก่อนได้ป่ะ
กูก็วอร์มเสียง รอมา2 เดือนวอร์มเสียง
อ่ะเปิดซินเดอเรลล่ากับนกน้อยให้มันได้ชื่อวอร์มเสียงได้ใช้
คิดว่าจะได้ร้อง
Please don't run away.
อ่ะไปมึงได้ใช้แล้วอ่ะ
I won't hurt you. I'm awfully sorry. I didn't mean to frighten you. But you don't know what I've been through. And all because I was afraid.
มึงมาดิ
โอ้โหนกโบราณมาก
I'm so ashamed of the fuss I've made. What do you do when things go wrong?
มึงร้องด้วยมึงร้องมึงร้อง
You sing a song.
ไอเสียง มึงร้อง
เฮ้ยกูเห็นคนอยากเล่น นี่
พี่พีอยากเป็นนกหรืออยากเป็น
ใช่
เป็น
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า เป็นซินเดอเรลล่าแต่พี่พีทเขาพิเศษกว่าเราเขาไม่ต้องมีนกอะไรเลยเขาสามารถเล่นได้เพราะเขาคือนักแสดงมืออาชีพ
เล่นได้สองตัวพร้อมกัน
ใช่พี่พีทมันจะมีนกบินอยู่ที่ซินเดอเรลล่าคุยด้วยแล้วพี่ก็ลองจับจังหวะเสียงดูและจัดโชว์นี้ให้พิเศษที่สุดผมขอร้อง
เออไป
ห้ามยิ้ม
Fuss I've made.
ยิ้มแบบธรรมชาติอย่าหัวเราะร้อง
What do you do when things go wrong?
อ่ะนกร้อง
You sing a song.
เหมือนเล่นเกมใบ้คำศัพท์ไปตอนนี้
อย่ายิ้ม
มีเสียงมาด้วย เขินแล้วเขินแล้ว
กูฮาตรงเมื่อกี้นะ
โอ้โห
ฮาตรงเมื่อกี้โอ้โห
เอาไปจะบอกว่าอันเนี้ยแข็งแรงจริงค่ะพี่บุ๋มนั่งยังไม่นี่เลยเออไปดูรุ่นต่อไปค่ะรุ่นต่อไป
อ๋อขายกระเป๋าแล้วโอเค โอ้สมาธิกูแตก
ขนาดพี่บุ๋มนั่ง
ขนาดพี่บุ๋มนั่งยังไม่เป็นไรเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งตีกัน
เฮ้ยมันยังไงวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน มาขายของเราต่อ
อ่ะตัวกลางตัวนี้
รุ่นต่อไปตัวกลาง
อ่ะ
รุ่นกลางนะคะรุ่นนี้
จะอะไรครับท่านนะ
ไม่ผมอยากรู้ว่าวันปกติเขาจะมีหลายสีมากวันนี้มีหลายสีป่ะหรือมีสีเท่านี้
มี3 สี
เนี่ยเต็มตู้นะ
เขามีจริงๆ ถ้าดูในตะกร้าค่ะจะมีหลายสีนะคะ
มีเทาดำเขียว
ของเขาเนี่ยเป็นเกรดดีนะครับแล้วก็สีสวยด้วยพี่ซันลองซูมให้สุดๆเลยได้ป่ะอยากดูสีให้คนเพื่อนได้ดูสี
รุ่นนี้จะมีตะขอเกี่ยวข้างหน้า
รุ่นนี้ ใช่ไหม
ใช่
แข็งแรงมาก
รุ่นนี้
อันนี้ไว้ใส่กับข้าวกับแกง เวลาเข็นไปตลาดปักซอยก็เอาถุงอะไอหมูหิ้วอะพี่
พี่แน็กลองหมุนให้ดูหน่อยนะคะว่ามันสวย ก็จะหมุนตัว
โอ้สวยสวย
อ๋อลองหมุน
อ๋อรอให้เล่นอยู่ใช่ไหม รอให้เล่นอยู่
สวยงามมาก เห็นราคาหมดเลย ก็คือตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะครับ วันนี้คือถ้า 20 นิ้วเนี่ย 1,498 บาท
No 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 no
วัสดุ เขาดีด้วยนะ วัสดุเขาอ่ะมันดี
ลดแล้วลดแล้ว น้องแน็กตอนนี้เหลือแค่ 1,257 บาทค่ะ
อ๋อ
มีทั้งหมด
ไปใส่อะไรก็ได้
4 สีนะคะ คือสีเขียวเข้มอ้าวโชว์หน่อยสีเขียวเข้ม
เขียวเข้ม นี่นะคะ
มีสีดำ
สีด
สีด
สีเทาอ่อน
ำสีเทาอ่อน
สีเทาเข้ม
สีเทาเข้ม
อันนี้อร่อย
มีขนาด
สามนี้ อันนี้คือรุ่นนี้มีสี่สี
อันนี้คนละรุ่นมีขนาด
เดี๋ยวเรากินกับไข่เจียวน่าจะ
20 นิ้ว
มี
ตัว
อร่อย
20 นิ้ว
เล็ก 20 นิ้วตัวนี้นะครับ
แล้วก็ 24 แล้วก็ 20
24 แล้วก็ 26
ประมาณ2 หนึ่ง
อันนั้นนาฬิกาอะไรโทรศัพท์ได้ปะ
28 20 24 28 นิ้วค่ะ
ก็คือไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่เอาขึ้นเครื่องได้
20 24 28
นาฬิกาโทรศัพท์ได้
เนาะไซส์เนี้ย
ไซส์เล็กสุด
ไซส์เล็กสุดเอาขึ้นเครื่องได้
กาลิออน
1,257 บาท
แบบโทรเลย
นะคะ ซึ่งวัสดุดีมากๆเลยนะแข็งแรงมากแล้วดูดีดูหรูดูแพงมากๆ
โทรเลยหรือต้องลิงก์โทรศัพท์อ่ะ
อันนี้ขายราคาเท่าไหร่พี่ปู
1,200
ไซส์เล็กสุดนะคะจาก
ไม่หนัก
5,990 เหลือ 1,257 บาทนะคะ 24 นิ้วนะคะ อันนี้นะคะจาก
ไม่มันโทรได้เลยหรือต้องลิงก์กับโทรศัพท์
6,390 เหลือ 1,537 บาท ส่วนอันนี้ 28 นิ้วนะคะ จาก 8,990 เหลือ 2,285 บาท
แต่ผมซื้อใหญ่
อันนี้คือกระเป๋าขึ้นห้างนะทุกคน ลดราคาขนาดนี้ถ้าคุณไปซื้อที่ห้างเนี่ย ราคามันก็จะดีดไปเป็นราคาเต็มนะคะ ถ้าซื้อในไลฟ์เนี่ยก็คือได้ราคานี้เลย และคุณภาพดีมาก ดูอยากให้ดูสีใกล้ๆมาก พี่ซันลองซูมดู
20 นิ้วกับ 24 นิ้วต่างกันแค่300 บาทนะคะ
มันเงาเห็นปะ ดู ความดิ
ไซส์เล็กไซส์กลางต่างกันราคานิดเดียว
ความ สีมันดูแบบแพงมา
เนี่ยกา
300เอง
รเอาสองอันนี้ขึ้นมาเปรียบเทียบเนี่ยไซส์นี้สองไซส์เนี้ย
กสุดๆสองอันไหนคะ ไซส์นี้หนึ่งไซส์
ต่างกันแค่ 300 บาท
แล้วก็ไซส์นี้
อันเนี้ยแพงกว่า300แล้วเป็นโปรวันนี้ผมว่าน่าจับมากเลยนะฮะตัวเล็ก
ถ้าใครคิดว่าอยาก
1,200 1,500
carry ขึ้นเครื่อง carry on ขึ้นเครื่องก็ไซส์เล็กได้ แต่ถ้ามุคิดว่าจะโหลดไปเลยก็อันนี้คุ้มกว่าไซส์ใหญ่คุ้มกว่าเยอะเลยเพราะเพิ่มมาแค่นิดเดียวเอง
ใช่แล้ว
นะคะ
ส่วนอันนี้ต่างกันอีก1,000ค่ะ
ส่วนไซส์ใหญ่ต่างอีก1,000นะคะ จาก 1,537 นะคะ เป็น 2,285 บาท
เพิ่มไป 700
ทุกใบรับประกันซิปคัดลอกแล้วก็อะไหล่3 ปีนะคะ
3 ปีรับประกัน
ดีมาก
ว้าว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 สำหรับใครมีแผนเดินทางตอนนี้ครับผมจับจองตัวนี้ได้เลยนะครับ3รุ่นนะฮะ3ไซส์เลือกไปเลย
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบค่อนข้างแข็งแรงเนอะพี่ๆเนาะ
นะฮะ
ไม่คือจริงๆเคยมาขายครั้งหนึ่งจะบอกว่าข้อดีของกระเป๋ายี่ห้อเนี้ยคือล้อมันดีมากจริงๆล้อมันลื่นมากก็เลยชอบขึ้นไปขี่มันครับแต่
ที่เราเคยขายอ่ะ
ครับผมแล้วทนด้วย
ว่า อีกแล้วมันทนด้วยจะบอกว่ามันแข็งแรงมากแต่ว่าข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือตัวล็อกมันไม่ได้เป็นซิป มันเป็นตัวล็อกแบบนี้คือปกติถ้ามันเป็นซิปอะมันมีสิทธิ์แตกได้เวลาเราอัดของเยอะๆ
แตกล้วงหลุดหล่นได้
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นตัวล็อกแบบเนี้ยซึ่งกระเป๋าที่เป็นตัวล็อกแบบเนี้ยส่วนใหญ่มันจะแพงละมันถึงจะมาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็มีการมุม
อันนี้คือการแตก
คือมันเป็นสองอย่างที่ถ้ามีแบบเนี้ยกระเป๋าส่วนใหญ่จะแพงที่เป็นกระเป๋าเดินทาง ทีนี้ตัวเนี้ยข้อดีของมันอย่างนึงคือมันเบามากแล้วมันมีที่เกี่ยวมันแข็งแรงมากนะครับจำได้ว่าขึ้นไปกระโดดเหยียบมันมันไม่พัง
ไม่พังไม่พังเมื่อกี้ผมนั่งลองยืนนั่งเอาเข่ายันอยู่ไม่เป็นไรเลยนี่สุดยอดจริง
แล้วก็จาก 8,000 กว่าบาทเนี่ยครับไซส์ 28 นิ้วเนี่ยตัวใหญ่อะเหลือแค่ 2,000 กว่าบาท 2,285 เนาะ24 นิ้วเนี่ยจาก 6,000 กว่าบาทเหลือ 1,500 เท่านั้น
ลดเยอะมาก
ใช่ carry-on ตัวขึ้นเครื่องบินนะครับ 20 นิ้วจาก 5,900 เนี่ยเหลือแค่ 1,200 1,200 กว่าบาท
อันนี้ก็ถูกก็คือเดี๋ยว1,200 1,500 2,200อ่ะคิดง่ายๆราคาอย่างนี้ใครได้คูปองก็ลดไปอีกหน่อยนึง
รุ่นนี้
ราคาดีมากนะฮะ
M202 นะคะเพื่อนๆกดให้ถูกรุ่นนะคะ M202
Holiday ใช่ไหม
รุ่นนี้มีไหมอะ
อ่ะบุ๋มชอบรุ่นนี้ค่ะ
ชอบรุ่นนี้
รุ่นนี้รุ่นใหม่ใหม่ใหม่เพราะว่ารอบที่แล้วเราไม่ได้ขายรุ่นนี้
ใช่ อันนี้วิขยายได้
เราแกะเลย
ขยายได้ใช่ไหม
คิวๆอ่ะ
รุ่นนี้มีอยู่มีหลายสีนะคะ
อ๋อ นี่ไงขยาย
สี่สีนะคะ
อันนี้ดีมากเพราะอะไรรู้ไหม เราเดินทางบางทีเราซื้อของใช่ไหมเราสามารถขยายเพิ่มได้ และที่สำคัญคือตรงเนี้ยที่จับเขาว่ามันมียกอย่างนี้ได้
เออ
นี่อุ้ยยกอย่างนี้ได้
ยกน้ำหนักเหรอไว้ออกกำลังกายเปล่า
หยิบของไงเรายกเข้าเนี้ยมันยากเห็นป่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ย
พอมีสองข้างก็ดีขึ้น
มันหยิบได้สองฝั่งเวลาเขาดึงขึ้นรถขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันง่าย
เฮ้ยอันนี้เท่เนาะ
เห็นป่ะเวลาเราขึ้น carry-on ปุ๊บแล้วเราหยิบเงี้ยมันจับง่าย ปกติมันจะไม่มีตรงนี้กับตรงนี้แต่รุ่นนี้มีและขยายข้างได้ ประเด็นคือขยายข้าง
ถ้าเมื่อกี้ผมเห็นเนี่ยว้าวมากเลยนะพี่
รถ
เนี่ยเพิ่มมาอีก2 นิ้วนะ
ได้รอบโลกเลยนะคะ อุ๊ยสำหรับอากาศ นี่ขยายเลย
โอ้ยเพิ่มได้เยอะมาก
ใช่เพิ่มได้อีกเราล็อกได้เหมือนนี่ล็อกได้เหมือนกันหมดเลย
เหลือแค่ 1,363 บาทนะครับ
1,363สีเงิน มัน reset ได้เปิดดูข้างในโอเค feature
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีพังร้านพัง
ทางร้านค่ะ
ร้านพังร้านพัง
ข้างในแบ่งเป็น2ช่องแบบที่เห็นนะครับมีมันแบ่งเป็น
ไรนะ
ฝั่งของมันแล้วก็มีตัวปิด
คิวนะ double layer
กับเป็นของพื้นที่เยอะมาก
รับประกันไหมคะนี้
3 ปีแน่นอน
3 ปี สวยถูกต้อง อันนี้
วาวซ่า
อันนี้
น้ำหนักไม่หนักด้วยเนาะเนี้ย
เบามาก
เบามากไม่กินน้ำหนัก ไม่กินน้ำหนักกระเป๋านะคะ
1,370ใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่
อันนี้ของพี่พีชที่พี่บอก
ใช่
ใช่ 1,363 บาท
1,363โอ้
ราคาน่ารักมาก
มีกี่สีเนี่ย
1,363 ถูกมากๆวันนี้คือลดเยอะมากเลยวันนี้ของแบบราคาดีสุดๆนะทุกคน
อุ้ยมีหลายสีนะ
ของช่องชาลีลดเยอะนะคะ
ลดเยอะ
อันนี้ดีมาก
สุดยอด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลาย ๆ อย่างที่ราคาดีมาก
นี่ไงนี่
ๆ ครับใคร
ขอบคุณพี่จอยนะคะ
นะขอบคุณมาก ๆ นะฮะน้องกามินบอก ซึ่งวันนี้ if you want shop นะช็อป
มี
ใครเนี่ยพี่ถือ
เลย you like กดเลยได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาของราคาดีๆ
อุ้ยไซส์ใหญ่ก็ได้นี่
วันนี้ ของในช็อปเยอะมากจริงๆ
ไซส์ใหญ่ก็มีทุกไซส์เลย
นี่ ไซส์ใหญ่ก็ถืออย่างนี้ได้นะนี่คนละฝั่งนะ
อ๋อนี่ไง ไม่ฉันจะไปประเทศนี้
ช่วยกันถือ ไม่
ฉันจะไปประเทศนี้
อย่า
ไม่เธอ
หยุด
แย่งกันได้นะครับแบบนี้ฮะเผื่อแฟนตีกันฮะอ่ะจัดไป
ไม่ เห็นไหมนี่อ่ะโฟกัสนะไป
โอ้แต่ดีนะ อันนี้เป็น
ไม่เอาพี่ปู
ดีไซน์ใหม่
โฟกัส
หลบสิพี่ปู
ไม่เอาโฟกัส
ไปที่นี่เถอะ
ไปทางนี้ดีกว่า
ไปนู่นดีกว่าพี่
อย่าไปเลย
อยากโดนแย่งแบบนี้บ้างจังเลย อยากโดนแย่งแบบนี้ ไม่เล่นไม่ได้เลย เสียใจ โอ้อยากเป็นคนสำคัญบ้างบางที
ว่ากัน อุ้ยอันนี้ดีพี่พีค
ดีดีดีน้ำหนักเบาด้วยไม่กินน้ำหนักกระเป๋านะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือใส่ของได้เยอะกระเป๋าตัวกระเป๋าไม่หนัก
โอ้โหขยายได้นี่ขยายข้างได้
มาเป็น Mission Impossible โอ้โห นี่คนเดียวเอาอยู่แค่ผมไหว
เออไปพี่ พี่ไป
โอ้
พี่ไปพี่ไปสิพี่ไปสิ
พี่ครับ
ว้า
เออ
สุดยอดเลยพี่
เหงื่อแตกเลย
ไม่แต่จะบอกว่าล้อลื่นทุกรุ่นนะ จริงๆกระเป๋ายี่ห้อนี้
เฮ้ยอันนี้ดีนำเสนอเชียร์
เอาง่ายๆคือพี่พีเขาบอกว่าถ้าสมมติไม่ได้ไปต่างประเทศก็นั่งเล่นได้อะ
โอ้ยเบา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 
นั่งเล่นในบ้านได้อยู่
นั่งเล่นได้อยู่แข็งแรงครับแข็งแรง
แข็งแรง
แล้วก็ทุกอันอย่างที่บอกว่ากระเป๋ายี่ห้อเขามีกันขอบเนาะเพราะว่ากระเป๋ามันชอบแตกเวลาโดนกระแทก
โอเค และนี่สีเหมือนรถสปอร์ตด้วยนะแบบเป็นเหมือนคาร์บอนไฟเบอร์นะ
ใช่ใช่
มีทั้งหมด 4 สีนะคะ
ดีสำหรับใครสายสปอร์ตนะ
มี4สีนะครับ มีไซส์ 20 นิ้ว 24 นิ้ว 29 นิ้วเนาะราคาก็ตั้งแต่ 1,360 จนไปถึง 2,200 นะ ลองไปกดดูนะครับ
ราคาเป็นใจมากๆครับทุกคนวันนี้แบบสุดยอดเลยเรื่องกระเป๋าวันนี้ต้องขอบคุณซูสวินด้วยนะสุดยอดมากเลยครับ
มีทั้งหมดสีดำสีเงินสีเขียวเข้มแล้วก็สีกรมนะคะรุ่นนี้
ครับผมอันนี้สีสวยมากดูดิ
มีสามขนาด
เหมือนแบบ กระจังรถปอร์เช่เลยอ่ะ
ดีอ่ะ
ไม่เคยเห็นกระเป๋าที่มีที่ถืออย่างนี้มาก่อนเลยนะ
นี่เบา
เออเนี่ยนี่เพิ่งเห็น
ใช่ครั้งแรก
แบบ
ปกติ
ชอบมาก
เหมือนแบบเราจะได้ตอนที่เราหยิบของยกของมันจะได้ถนัดไง
ไม่แต่สำหรับผมอะไรรู้ป่ะ
ตอบโจทย์คนชอบซื้อของ
อะไรครับ
คือข้อดีคือก็อาจจะแบบดัดแปลงตามความต้องการของคนพี่พีทสมมติวันนี้เรายกกันคนเดียวไม่ไหวนี่ไงช่วยยก
ใช่
อ๋อเออใช่
แล้วก็เด็กนั่งกลาง
ใช่เราทำด้วง
ครับ
แม่คือเด็กไม่ต้องนั่งก็ได้แต่ว่าคือทำให้แบกของได้สบายมากขึ้น
ช่วยกันมันช่วยกันได้มากขึ้น
อันนี้คือเหมาะกับอะไรรู้ป่ะถ้าพูดแบบเนี้ยแม่ค้าไปขายเสื้อผ้าตามตลาดเขาต้องแบกท่านี้อยู่แล้วเนี่ยแบก
ต้อง
ใช่ใช่ใช่
ง่ายขึ้นเลย
เออเอาไว้ใส่ของไปขายได้
ไว้แบกไปบ้านพี่พีทเนี่ยถูกต้อง
เลี้ยงงูได้ด้วยอันนี้ดีมาก
เลี้ยงงูเลยเลี้ยงงูอะไรวะ
ฮะ
เดี๋ยวไปเปิดกรงงู
เลี้ยงงูเนี่ย
ไม่ไงมันเวลากรงงูมันถืออย่างนี้ เปิดกรงงูไม่ได้เพราะไอ้ตาลมันไปนอนมันกรงงูทุกวันเลยเดี๋ยวนี้
เนี่ย
ใครนะรุ่น
หมาชื่อไอ้ตาล
20 นิ้วนะคะ จะอยู่ที่ราคา 1,363 บาท ส่วนรุ่น 24 นิ้วจะอยู่ที่ 1,500 นะคะ
ดีเหมาะกับหนู
ต่างกันแค่ 200บาท
อันนี้ตอบโจทย์หนูทุกอย่าง
ส่วนรุ่น 29 นิ้วค่ะ จะอยู่ที่ราคา
ตอบโจทย์มาก
2,200 ค่ะ
เอาไปรุ่นต่อไป
ราคาย่อมเยาน่ารัก
ดู
ขอดูรุ่นต่อไปค่ะนี่
กระเป๋าใหม่
ไม่อยากให้น้องตายเลยเนี่ย
ค่ะรุ่นต่อไปไปรุ่นสุดท้าย
อันนี้
ตายนะ
เลย
อีกรุ่นหนึ่งนะคะ
คะ เซ็ตเลยดีกว่า
รุ่นนี้ราคาน่ารักมาก
ผู้ชาย
ถื อีกแล้วพี่พีท
เดี๋ยวนะรุ่นเดี๋ยวขอรุ่นเมื่อกี้สีขาวสวยมากเลยนะเพิ่งเห็น
ตู้โดนโชว์ไปแล้วไง
หรอ
ใช่พี่พีทไปไหนคะ
สวยสวย แล้วมันมีความแบบ
สีสวย ดูแบบมีมิติ
เอาวันนี้ละ
ต้องหมดแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ4-50 บาทอยากได้
ซื้อมันทุกสีเอ้ยซื้อมันทุกไซส์อันเนี้ย
อ่า อันนี้ดีจริง
เจ๊ซื้อไปใส่อะไรผมอยากรู้แล้วให้คนฟังหน่อยดิ
ฮะ
ซื้อไปใส่อะไร
เวลาไปเที่ยวต่างประเทศไงอันนี้มันถูกต้องตอบโจทย์
รุ่นใหม่ใช่ไหม
ใช่รุ่นใหม่ค่ะแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ๆอันนี้อีกตัวหนึ่ง
ให้หน่อยก็ได้
อันนี้รุ่น
ตัวใหม่
ประเทศละสีประเทศละสีเที่ยวได้เลยถ้าใช้หลายอัน
เอาไปเลย โคตรน่ารักเลย
บางคนต้องใช้หลายกระเป๋า
โคตรน่ารัก
ก็เลือกได้
อันนี้สีสวย
นี่อันนี้อาจจะเป็นแบบสีแบบเงา metallic หน่อยนะเป็นแบบว่าเป็นแบบสีเหล็กเงาสะท้อนแสงนะทุกคน
รถ
ของแห้งเลยสักอย่าง
เจ้าตัวนี้นะฮะอันนี้ฟ้าคราม
เว้ยตอน
นี่เขียวเขียวชา ดูนะฮะ
อ๋ออันนี้
ด้านหน้ามีที่เกี่ยวกระเป๋าเผื่อแบบซื้อของอะไรที่สนามบินซื้อของฝากอะไรเงี้ยแล้วไม่อยากไปเพิ่มในการเก็บในกระเป๋าอะไรเงี้ยเราก็มาแขวนข้างหน้าอย่างนี้ได้เลยอันนี้สบายมาก
รุ่นนี้คือรุ่นที่ราคาย่อมเยาที่สุด
นะ ได้เห็น
ราคาน่ารัก
ของยี่ห้อนี้ครับ
ขาวางมีสี่ขาวางด้านข้างอย่างนี้ก็ได้
ราคาน่ารักมาก
โอเคนะฮะ
โอเค
อันนี้เท่าไหร่พี่
ถ้า20 นิ้วอยู่ที่746 บาท
ตัวนี้746
ใช่ 746 บาท
ใช่
โอ้โห
เท่านั้นนะครับ
แป๊บ
ไหน
อ๋อ ตัวนี้ถูกตัวนี้ไม่แพง
ถูกกว่าเสื้อผ้าอีกอ่ะ
ใช่ตัวนี้ถูกที่สุดดี
อันนี้เป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยาที่สุดค่ะ
ราคาดี
ไม่คือ700 กว่าบาทเนี่ยคุณไปซื้อของดีแบบนี้หายากมากนะที่มันจะได้ของดี
เอาเราแกะ
เดินหาได้เลยผมว่าคุณไม่เจอหรอกราคาเนี้ยวันนี้ที่ช็อปนี่โหดมาก
แบบนี้ มีใครเป็น FC มะขามนี่บ้างเนี่ยมานะวันนี้
รอเลยรอเลย
มาแล้วถูกป่ะ
กู คือ FC มะขาม
ถูก ไหนด้านในนะฮะ
มะขามสารัตนะคะ
มีตัวล็อกผ้ามี1 layer และตรงนี้มี dry zone ตรงนี้นะฮะเป็นตะข่ายเก็บได้อีก1ชั้น เป็นซิปได้ด้วยนะฮะตรงนี้
อันนี้ราคา746 บาทค่ะ
746ครับผมนะฮะ
มีทั้งหมด5สีนะคะสีดำสีเขียวเข้มสีฟ้าครามสี rose gold แล้วก็สีเทาเข้ม
เลยวินี้น่ารัก
นี่นะฮะอ่ะเอามาให้ดู อะไรอะไรอะไร
รสนี้สุดจริง พี่
อ้าว
รสน้ำผึ้งมะนาว
โอ้โห
แน็กชอบบ้าง
มันเปรี้ยวอะไรขนาดนั้น
มันจะถ่ายมะขาม
อ่ะกินไม่ได้
เพื่อนๆคะถ้า
โอ้ย
20 นิ้วนะคะ Carry on อยู่ที่
มัน
มันเข้าไปมา
740
โอ้ย
ถ้ารุ่น24 นิ้วต่างกันแค่ร้อยเดียวค่ะ840 บาทต่างกันร้อยเดียว
เชนโซแมน
อร่อยอ้าวเนี่ยไงใครแม่งบอกว่าเมื่อกี้ว่ามันจะเปรี้ยวอะไรขนาดนั้น
โคตรน่ารักอ่ะ
เฮ้ย เพื่อนใครเคยกินผมจะบอกเจ๊เคยกินยังรสน้ำผึ้งมะนาว
โอ้โห
เจ๊ผมมาลองชิมดูรสน้ำผึ้งมะนาวหยิบเลยไม่ต้องเกรงใจ ความเปรี้ยวนี่ถึงใจ
เนี่ยเหมือนมันระเบิด มันระเบิดออกมาเธอชอบแน่วะ
ผมจะบอกให้ว่าน้ำผึ้งรสน้ำผึ้งมะนาวคือใครง่วงอ่ะกินให้หมดกระปุกอ่ะตาย
ถูกต้อง
สุดยอด
ถูกต้องเอาไว้ในรถถูกต้อง
ใครใครเคยกินรสนี้บ้างผมอยากรู้
โอ้โห
เปรี้ยว
กามินอันนี้เวลี่อร่อย
อร่อยมาก
สุดยอด น้ำตาไหล
กามินตามไม่ลืมแล้วตอนนี้
เนี่ยเดี๋ยวยูกินปุ๊บ you wake up เลย
Coming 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 and ตู้
คำนี้ไม่ตู้ เดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษไม่ต้องใช้แล้วเนาะ
เออเขาขับไปไหน
เขาไม่เปรี้ยวจริงเหรอเปรี้ยวมากนะอร่อย
มา ห้องมา
ใช่มันตอนแรกกินเข้าไปก็แบบแน็กมันเวอร์อะไรของมันวะ
ห้องมา
พอมันมาเท่านั้นแหละ
입 안에 구내염 나서 너무 아파요.
กระต่าย
ร้อนในอ่ะ 이게 시니까
พอมันเปรี้ยวแล้วมันก็เลยแสบ
อ๋อจริงๆคือร้อนใน
ไม่ อร่อยมากผมจะบอก
อะไรจริงๆอะไร
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวจริง
เจ๊เลยลองกินรสนี้ยังไม่รสน้ำผึ้งมะนาวต้องบอกว่าเป็นรสที่ผมชอบที่สุดลองดู จริงๆเขาให้เกลือมาตัดรสเปรี้ยวด้วยนะอร่อยเลยแหละ ไม่ผมจะบอกให้ว่าอ่ะใครเคยกินลองบอกดูว่าเปรี้ยวจริงเปล่าจะบอกเลยว่าเปรี้ยวปี๊ป๊าพิพิธลองกินดู
พูดจากขนาดนี้
อ่ะพี่พิษอันนี้เลย อร่อยอร่อยคือเปรี้ยวจริง
แทรกรายการตลก